รีวิวขนมจากเกาหลี
รีวิวขนมจากเกาหลี เริ่มจากกล่องเล็กสุด อันนี้เขาบอกว่าให้เราเอาแช่น้ำร้อน แช่ลงไปเลย จระเข้
เพนกวิน
เขาก็จะให้เราระบายสีหรือว่าตกแต่งหน้า นี่เราทำเพนกวินนะทุกคน โอ้ทุกคนคือแบบน่ารักมาก เพนกวิน
จระเข้
อือหืออืมอร่อยอ่ะ อือหือ
อืม
ต่อไป จริง อันนี้มันคล้ายๆโอริโอแถวบ้านเราเลย มาเราจะมาแกะกันเลย คือสีบาร์บี้มาก
แล้ว
โอ้
โอ้ย อ
อืม
ืม
อืมแตงอันนี้คือช็อกโกแลตนะคะ
อุ้ยแบบน่าใส่เสียงเพลงนี้มากเลยอืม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 
โอ้
อุ้ย อุ้ย
อืม
อืม
อ
อืมื
ม ทุกคนคะ อันนี้คือเขาบอกว่ามันเหมือนจะเป็นให้เราวาดรูปอีกแล้วโห
วิน้ำร้อนอ่ะ
อุปกรณ์เยอะมาก ก็อันนี้จะเป็นเหมือนแบบอ่ะให้เราตกแต่งอะไรอย่างนี้อ๋อ
อุ้ยมี
เยลลี
มีเยล่ลี่ด้วย
เยลลี่ด้วย จะให้เราทำเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็จะคือเหมือนเขาจะให้เราเหมือนเป็นไม้ใช่ไหมแล้วก็เอามาเสียบตรงกลางอันนี้เพื่อที่จะให้เป็นที่ถือ
อืม
เราได้โครงกระต่ายของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งใบหน้าของน้องกระต่ายกันค่ะ ก็วางไปเลย ปึ้งหนึ่งที
กาลูล่าเหมือนเลย
และอันนี้เกี่ยว โอ้แต่ว่าลูกกระตานะ
อืมขอทำ
อุ้ยน่ารัก เสร็จแล้วนะคะ น้องกระต่ายของเราเขาแบบมีความเป็น
อืมอร่อยอ่ะ อืม
ยังพูดไม่ทันจบเลยอะจบการรีวิว ขอบคุณพี่แนบกับพี่ผิงมากๆเลยนะคะ ที่ส่งขนมอร่อยๆมาให้พวกเรา ขอบคุณค่ะ